ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน บางครั้งเราก็เผลอถามตัวเองว่า แค่โกงนิดเดียวจะเป็นอะไรไป แต่ความซื่อสัตย์มันไม่ได้สำคัญแค่ตอนมีคนมองอยู่ มันสำคัญที่สุดตอนที่ไม่มีใครเห็น ความซื่อสัตย์ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคือสิ่งที่สร้างตัวตนของเราและความไว้วางใจจากคนรอบข้าง ซื่อสัตย์แม้ในเรื่องเล็กๆ เพราะนั่นแหละคือรากฐานของคนที่ยิ่งใหญ่
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน